ว่าจะเก็บ คือถ้าหากเก็บลูกที่ยังไม่แก่แบบนี้ค่ะ เนื้อมันจะน้อย เม็ดมันจะเยอะ ต้องกินที่ลูกสุกแบบนี้ เอาไป กินกับน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลแล้วแต่จะใส่พริกหรือไม่ใส่ค่ะ อร่อยมากเลย อยากจะเก็บเหมือนกันแต่ว่า มันยังไม่สุก ถ้ายังขนาดนี้ยังพอดีเก็บ ถ้าเอาไปตำน่ะ อร่อยเลยมันจะเหมือนลูกเม่าบ้านเรา นู่นค่ะ นั่นน่ะเยอะเลย ถ้าจะเก็บก็เก็บได้แต่ว่ามันยังไม่สุก นี่ค่ะ นู่นน่ะ เยอะเลย โอ้ย เนี่ยถ้าหากช่อหนึ่งมีลูกแบบนี้เยอะๆเนี่ย เก็บไปได้เลย เหมือนกับช่อนั้นน่ะค่ะ เหมือนช่อนั้นน่ะ เก็บไปได้เลย เดี๋ยวจะมาดูตรงนี้ เหมือนช่อนี้อีกเนี่ย นี่ค่ะช่อเนี้ย นี่ ถ้าหากสุกแบบเนี้ย นี่ นี่ค่ะ ถ้าสุกแบบเนี้ย อร่อย มีน้องคนนึงเขาบอกว่าเขาเอาไปตำใส่น้ำพริกกะปิ มันน่าจะใช้แทนมะนาวได้เพราะว่ามันเปรี้ยวมากค่ะ เนี่ย มัน เลยไม่ได้เก็บให้ดู เพราะว่าเก็บไปมันเล็กเกินนะคะ ดูสินะ <laughs> มันสวย เก็บไปแล้วเอาไปตำ ตอนที่กิน ลูกกระบองเพชรสุกนะ ยังไม่กล้าที่จะกลืนเม็ดเลยค่ะแต่พอกินอันเนี้ย กล้ากลืนเม็ดเลย แต่เม็ดมันจะคนละแบบกับเม็ดกระบองเพชร เยอะ อยากเก็บเหมือนกัน ไหนดูช่อนี้สิ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังดิบอยู่ ยังดิบ ช่อนี้ นะคะ ส่วนมากยังดิบโอ้โหดูช่อนี้ ช่อใหญ่นะ อาทิตย์หน้านะพอดีเก็บเลย <laughs> กา บอกแล้วว่าอยู่ต่างเมืองน่ะกาจะเยอะ แต่ในนิวยอร์กซิตี้ไม่มีกาค่ะ <laughs> ร้อง โห ดูช่อนั้น นั่นค่ะ ไม่รู้ว่าจะซูมถึงไหม นั่นน่ะ ช่อใหญ่ อย่าว่ากันนะคะ ที่ไม่ได้เก็บให้ดู เพราะว่ามันไม่สุก อย่างที่เห็นเนี่ย อย่างถ้าคนที่ชอบกินเปรี้ยวๆ เอาไปตำเก็บได้เลยขนาดเนี้ยค่ะ ดูช่อเนี้ย ดูช่อนั้น อุ้ย สวยจังเลยดู นู่นนะคะ สวยมากเลย มันสวยนะ ยิ่งองุ่นที่มีลูกสุกๆเยอะๆ เป็นสีม่วงดำๆน่ะ โอ้ นู่นค่ะ เยอะเลยตรงเนี้ย เป็นสิบๆช่อ แต่ใบบังตรงเนี้ย เป็นสิบๆช่อแล้วเก็บได้สบายเลย เนี่ยค่ะ แค่ตรงบริเวณเนี้ย แค่ตรงบริเวณเนี้ย ไปถึงตรงนั้นน่ะ เก็บได้เยอะเลย ตรงนี้อีก โห อยากเก็บ <laughs> เมื่อวานเนี้ยอยู่ๆมันนึกอยากกินเปรี้ยวๆ ก็เลยเด็ดลูกแบบเนี้ยค่ะ เด็ดทีละลูกทีละลูกใส่ไปในถ้วยแล้วก็ตักน้ำตาลใส่ แล้วก็เอาน้ำปลาใส่ลงไปตักกิน อร่อยมากเลย อร่อย อร่อยนะคะ สวย นี่ดิบ นี่ตรงนู้น ตรงนี้อีกค่ะ นั่น เสียงรถไฟ รถไฟขนวัตถุดิบ ไปให้โรงงานอุตสาหกรรม ไหนดูช่อนี้ ตรงนี้มีไหม อาจจะไม่มีช่อองุ่น โอ้ มี โอ้ย นี่ไง เนี่ยค่ะ ช่อเล็กแต่ว่าสุก สุกนะเนี่ย มันต้องใช้กรรไกรตัดนะ โอ้ย ตรงนี้สุก ตรงนี้ต้องเก็บมันสุกแล้ว เนี่ยทางเดินลงไปเนี่ยมันเป็นคลองนะเนี่ยค่ะ ไม่รู้อาจจะไม่มีนะ โอ้ย อันนี้สุกแล้ว อุ้ย นี่ต้องเก็บ ต้องเก็บ เอาถุงออกมาก่อนค่ะ ตรงนี้ต้องเก็บ นี่แหละ ข้อดีของชนบท มันจะมีลูกไม้ให้เก็บค่ะ ในช่วงบลูเบอร์รี่นะ บลูเบอร์รี่ป่าเยอะ บลูเบอร์รี่ป่าลูกโตกว่านี้นิดนึง <laughs> ตรงนี้เก็บเพราะว่ามันสุก นี่สุก สุกหมดเลยดีจังเลย เห็นแล้วนึกถึง เห็นสีอย่างเนี้ยเนี่ยค่ะ สีที่เขาสุกแบบเนี้ย เหมือนลูกหยีสุกเลย นี่ โอ้ นี่ค่ะ <laughs> เสียงกานั่นน่ะ <laughs> นี่ อย่างนี้แหละ น่าเก็บ อันนั้นยังไม่เก็บ เพราะว่าดิบกับสุกปนกันเนี่ยค่ะ เนี่ย ดิบสุกปน ให้ดูช่อเนี่ย นี่ อันนี้ก็ดิบกับสุกปน หมดละรถไฟ ยืนจับเวลาวันก่อนที่รถไฟขบวนขนสินค้าเนี่ยค่ะ ขนวัตถุดิบเนี่ย 3 นาที ขบวนวันนั้นนะ 3 นาทีค่ะ ตรงนั้นก็สุกแต่ว่ามันเอื้อมไม่ถึง ถ้าหากถือโทรศัพท์อยู่เอื้อมไม่ถึง ตรงนั้นก็มีนะเนี่ย น่า ตรงนั้นน่ะ ช่อนั้นน่ะสุก ตรงนี้ก็สุก โหสงสัยจะไม่ได้ เพราะตรงนี้คลองลึก ตรงนั้นนะคะ มันลึกลงไป ข้ามไม่ได้ ขันจะเหยียบขอนนั้นก็กลัวขอนหัก กลัวขอนหัก นอกจากข้ามไปดูฝั่งนั้น ไหนลองเดิน เดินตรงนี้แป๊บหนึ่ง ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีค่ะ ข้ามไปดูฝั่งนี้สิ เสียงรองเท้าเอียดเอียดเลย เฮ้ยนี่ทางลงไปไหน อ๋อ ทางลงไปดูนก แต่จะไม่ลงค่ะ เพราะว่ามันรก ลงไปสำหรับมันจะมีที่นั่งให้นั่งดูนก ไม่เจอช่อองุ่น หอมมากเลย จะพาไปดูว่ามันเป็นกลิ่นหอมของอะไร แล้วดูขอนสิ ไม่มีเห็ดสักดอก จะพาไปดูนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมโชยมา ตรงนี้ไม่มี โอ้ นี่ไงคะ <laughs> หอมมากเลย เมื่อ2 วันที่แล้วยังไม่หอมนะ เพราะว่ายังไม่บาน วันนี้เขาบานเยอะแล้วค่ะ เป็นดอกของ Japanese Knotweed คือผักบุ้งเปรี้ยวอะค่ะ หอม ยิ่งถ้าเป็นพุ่มใหญ่ๆนะ หอมไกลเลยแล้วหอมเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ ชอบ มันแล้วแต่คนชอบค่ะ เขาลมพัดไปทางไหน กลิ่นก็จะลอยไปทางนั้นค่ะ หอมชื่นใจ หอมชื่นใจ หอมจริงๆ มันหอมค่ะ แล้วสีนวลนวล <laughs> นี่เขาก็เก็บไปทำแยม แต่ต้องมีความอดทนนะ เป็นผลของกุหลาบป่าค่ะ เขาจะเก็บไปทำแยม แต่ต้องเก็บเยอะมากๆเลย มีไหม โอ้โห องุ่นป่า ไม่ใช่ค่ะ เนี่ย กุหลาบป่าเยอะ ดูองุ่นป่าตรงนี้ ช่อสวยแต่ว่ายังไม่สุก เด็ดใบออก นั่น เห็นไหมคะ ยังไม่เก็บ ไม่เก็บให้ดูนะคะ ปล่อยเขาไว้ให้เขาสุกอย่างเงี้ย มันไม่มีใครมาเก็บหรอกค่ะ อยู่ตรงนั้นอีก หลายช่อนะ ถ้าจะเก็บเนี่ย หลายช่อเลยนู่น นู่น นี่ช่อเนี้ย ไหนลองชิมสิ เปรี้ยวมากไหม ไม่เคยเจอหวานหรอกค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก อยู่ตรงนั้นก็มี โอ้โห ผลกุหลาบ ยัง นี่ก็ไม่ได้เก็บให้ดูอีก มันไม่สุก นู่นนะคะ ยังไม่สุก นกก็ไม่กินเพราะว่ามันเปรี้ยว เยอะนะเนี่ย นั่นค่ะ แล้วก็ โหเยอะ ถ้าเจอเถากุหลาบแล้วให้มองเถา องุ่นแล้วให้มองหาเถอะ ส่วนมากจะมากกว่า10ช่อ ยังไม่สุก โห ยังไม่มีเวลาเก็บใบเข้าไปห่อของ ไม่มีเวลาค่ะ เถาองุ่นทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยค่ะใบองุ่น อันนี้อาจจะอ่อนอยู่ยังไม่มีสักช่อ เนี่ยค่ะ ยังไม่มีสักช่อ โอ้โห ดูใบเขา น่าเก็บไปห่อของ ไม่มีเวลาทำคลิป ส่วนอันนี้ก็ต้นที่บอกว่า black chestnut นั่นแหละค่ะ ที่เขาเอาไปใช้ย้อมผ้าเหมือนมะเกลือบ้านเรา ส่วนผลข้างเม็ดข้างในมันแข็งๆ ต้องเอาไปทุบ แล้วก็จะได้เป็น chestnut ออกมาค่ะ มันมีกรรมวิธีที่ยุ่งยากมากเนี่ย ยังไม่สุก ยังไม่สุกจัด นี่นะหลายลูกค่ะ หลายลูก มันดูแล้วเหมือนกับมะกอก เหมือนกับมะกอกที่ใส่ส้มตำ <laughs> เหมือน โอ้โห ดูใบองุ่น ไอเวลาหานะไม่เจอนะ ใบองุ่นเนี่ย ไอเวลาที่ไม่หานะเจอจัง แล้วงามด้วย นะคะงามด้วย ไม่มีแล้วค่ะช่อองุ่น ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ สวัสดีค่ะ